นิทานเรื่อง เกมนับเลข ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจีและเสียงนกร้อง มีสัตว์น้อยน่ารักอาศัยอยู่กลุ่มหนึ่ง พวกมันคือเจ้ากระต่ายปุยขาวขนฟูหางปุยเจ้าลิงจ๋อขี้เล่นซนเจ้าเต่าน้อยผู้มีกระดองแข็งแรงและเจ้าช้างน้อยใจดี ทุกๆวันพวกมันจะออกไปเล่นด้วยกันในป่า หากินแครอทหาผลไม้และเล่นซนตามประสาแต่ละวันจะมีเรื่องราวสนุกสนานเกิดขึ้นเสมอ วันหนึ่งขณะที่พวกมันกำลังเล่นซ่อนหากันอยู่ เจ้ากระต่ายปุยขาวโผล่หน้าออกมาจากหลังต้นไม้ พวกเราเล่นเกมนับเลขกันเถอะ เจ้ากระต่ายปุยขาวร้องด้วยความตื่นเต้น เล่นยังไงเหรอ เจ้าลิงจ๋อถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ง่ายนิดเดียว เราจะผลัดกันนับเลขไปเรื่อยๆ ใครนับผิดก็ต้องไปหาของขวัญมาให้ทุกคน เจ้ากระต่ายปุยขาวอธิบาย เอาสิลุยเลย เจ้าเต่าและเจ้าช้างน้อยตอบพร้อมกัน พวกมันเริ่มเล่นเกมเจ้ากระต่ายปุยขาวนับเลขหนึ่ง หนึ่ง เจ้าลิงจ๋อนับเลขสอง สอง เจ้าเต่าน้อยนับเลขสาม สาม แต่พอถึงตาเจ้าช้างน้อยมันกลับนิ่งเงียบไปหน้าตาตื่นเต้น เจ้าช้างน้อยเธอเป็นอะไรเหรอ เจ้ากระต่ายปุยขาวถามด้วยความเป็นห่วง ฉัน ฉันนับเลขไม่ค่อยเก่ง เจ้าช้างน้อยสารภาพด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราช่วยเธอเอง เจ้าลิงจ๋อพูด เจ้ากระต่ายปุยขาว เจ้าลิงจ๋อและเจ้าเต่าน้อยช่วยกันสอนเจ้าช้างน้อย ลองดูนี่สิหนึ่งคือใบไม้หนึ่งใบ เจ้ากระต่ายปุยขาววางใบไม้หนึ่งใบลงบนพื้น สองคือดอกไม้สองดอก เจ้าลิงจ๋อวางดอกไม้สองดอกไว้ข้างๆใบไม้ สามคือผลไม้สามลูก เจ้าเต่าน้อยวางผลไม้สามลูกไว้บนดอกไม้ เจ้าช้างน้อยมองดูเพื่อนๆของมันอย่างตั้งใจ แล้วสี่ล่ะ เจ้าช้างน้อยถาม สี่คือกิ่งไม้สี่กิ่ง เจ้ากระต่ายปุยขาวหยิบกิ่งไม้สี่กิ่งมาวางต่อ ห้าคือหินห้าก้อน เจ้าลิงจ๋อหยิบหินห้าก้อนมาวางต่อ หกคือเมล็ดทานตะวันหกเมล็ด เจ้าเต่าน้อยหยิบเมล็ดทานตะวันหกเมล็ดมาวางต่อ เจ้าช้างน้อยพยายามนับตามเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันเริ่มนับเลขได้คล่องแคล่วขึ้น เจ็ดคือ เจ้าช้างน้อยคิด เจ็ดคือดาวเจ็ดดวงบนท้องฟ้า เจ้ากระต่ายปุยขาวชี้ไปที่ท้องฟ้า แปดคือ เจ้าช้างน้อยคิด แปดคือขาแมงมุมแปดขา เจ้าลิงจ๋อชี้ไปที่แมงมุมตัวหนึ่ง เก้าคือ เจ้าช้างน้อยคิด เก้าคือลูกนกเก้าตัวในรัง เจ้าเต่าน้อยชี้ไปที่รังนกบนต้นไม้ สิบคือ เจ้าช้างน้อยคิด สิบคือเพื่อนๆของฉันสิบคน เจ้ากระต่ายปุยขาว เจ้าลิงจ๋อ เจ้าเต่าน้อยโอบกอดเจ้าช้างน้อย เจ้าช้างน้อยดีใจจนน้ำตาไหลมันสามารถนับเลขได้ถึงสิบแล้ว ในที่สุดเจ้าช้างน้อยก็เริ่มนับเลขได้พวกมันดีใจกันมากเล่นเกมนับเลขต่อจนพระอาทิตย์ตกดิน หลังจากนั้นเจ้าช้างน้อยก็ไม่เคยกลัวการนับเลขอีกต่อไป มันสามารถนับเลขได้อย่างคล่องแคล่ว หนึ่ง one สอง two สาม three สี่ four ห้า five หก six เจ็ด seven แปด eight เก้า nine สิบ ten ท่องตามผมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
One two three four five six seven eight nine ten.
เก่งมาก คุณนับเลขได้อย่างคล่องแคล่ว ลองท่องภาษาไทยและภาษาอังกฤษไปพร้อมกัน รับรองว่าคุณจะจำได้แน่นอน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า มิตรแท้จะคอยช่วยเหลือเราเสมอ อย่ากลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้
風船丸い色とりどり。